Allez, salut.
พี่น้องจ้าดอกอีหยังคืองามพักแน่ท่านี่ Quelle fleur chez Beth celui-là?
Je sais pas. Je pense que c'est pas.
ปัว บางที่อาจจะเป็นลูกปัวนะจ้ะลูกสีเขียวๆที่คล้ายๆน้ำเต้าเนาะ เมื่อแน่พี่น้องดอกงามงามจ้ะเป็นแถวเป็นแนว ถ้าผู้มักถ่ายรูปเนาะแต่งโตถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ สุดยอดเลยจ้ะบรรยากาศ งามค่ะจ้ะ เป็นดอกบัวนะจ้ะเนาะดอกผลไม้กำลังออกเลยจ้ะ ที่ออกก้อนหมู่สิเป็นอันนั้นดอกสีชมพูนะจ๊ะเนาะเป็นอีกชนิดนึงล่ะดอกสีนี่สีขาวนี่สิออกมาที่หลังนะจ๊ะเนาะแล้วก็พวกเชอร์รี่ปลาสีขาวคือกันสิออกพร้อมๆกันนี่นะจ๊ะพี่น้อง งามค่ะจ้ะ พูนพ่อใหญ่กับน้องปั่นยืนท่า สามีกับลูก พากันมาปั่นจักรยานจ้ะพี่น้องเมื่อกี้นะ พากันมาปั่นจักรยานจ้ะพี่น้องเมื่อกี้นั้นนิดว่าสิแวะลงเบิงเห็ดเนาะจ้ะเนาะปกติแล้วนี่สิปั่นจักรยานมาเล่นกับบัดนั้นครอบครัวอยู่แล้ว แล้วที่นี่อันนั้นว่าสิแวะลงข้างทางเบิงอันนั้นเห็ดเนาะจ้ะเนาะพอดีตอนที่ย่างลงไปพี่น้องเห็นงูตัวบักใหญ่กันนั่งกำลังนอนอาบแดดอยู่นะจ้ะเนาะหยุดชะงักเลยบ่กล้าเข้าเลยจ้ะก็เลยปั่นจักรยานต่อบ่ได้ส่องเห็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพามาเบิงดอกไม้จ้ะพี่น้องดอกไม้งามๆนี่จ้ะ บรรยากาศดีหลาย อยากให้มาเห็นของจริงมันงามอีหลีจ้ะอยู่ในไร่ผลไม้เนาะ สวยอีหลีจ้ะ ถ้าผู้อันนั้น ผู้เพิ่นสิแต่งงานเนาะถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายหยังคือสิเหมาะค่ะผู้เพิ่นมักกันนั้น อันนั้นแต่งโตถ่ายรูปนะจ๊ะเนาะเหมาะอย่างแฮงเลยงามค่ะเบิ่งแหน่ บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นลูกปัวนะจ๊ะเนาะที่คล้ายๆน้ำเต้าไว้จ้ะสิเป็นลักษณะอันนั้นผอมๆลงมากับอ้วนทั้งก้นเนาะเป็นคล้ายๆน้ำเต้าอะจ้ะ ลูกปัว งามหลายจ้ะพี่น้องโอ้ อยากมีเด้แบบนี้ เบิ่งแหน่งามคัก อยากมีสวนแบบนี้เด้จ้ะ ช่วงนี้ผู้ใดเข้าป่าก็ให้ระวังนะจ๊ะช่วงนี้อันนั้นงูก็เริ่มมีแล้วแล้วก็นั้นตัวเห็บนะจ๊ะเห็บก็เริ่มมีแล้วตัวติ๊กนะจ๊ะเนาะอยู่นี่ภาษาฝรั่งเศสเอิ้นตัวติ๊กเนาะตัวติ๊กก็เริ่มมีแล้วแล้วก็งูก็ออกแล้วจ้ะเพราะว่าอากาศอุ่นขึ้นหลาย2-3มื้อมานี่เนาะจ๊ะเนาะ พออากาศอุ่นขึ้นหลายงูก็เริ่มออกตากแดดจ้ะพี่น้องระวังดีๆนะจ๊ะเวลาเข้าป่าเนาะ บรรยากาศดีดีจ้ะ มากัน3คนซ้ำนี่ล่ะจ้ะอยู่กันซ้ำนี่ล่ะ อันนี้น่าสิเป็นดอกแอปเปิลจ้าพี่น้อง งามงาม พายางเบิงจ้าพี่น้องดอกแอปเปิลกำลังออกงามงามสีออกกันมีขาวมีชมพูนะจ้าเนาะ
Bien sûr, hein.
I think apple นั่นนี่ because I passing here many times. ไปจ้าพี่น้องสิพายางเบิงจ้าดอกแอปเปิลโอ้ยเบิงเนี่ย เบิงดอกฟันสิงโตนะจ้าพี่น้องน้องปันเบิงนี่นะงามคักจ้าอู้มีแต่ก้อนใหญ่ๆเบิงเนี่ย แต่ว่าในไร่ผลไม้แบบนี้บ่เก็บแล้วจ้าพี่น้องหาเพิ่นฉีดยาเนาะ ไปพายางเบิง ผู้ใดเพิ่งเข้ามาเบิงใหม่กะอันนั้น ช่องนี้สิพายางเบิงป่าเบิงหยังเก็บเห็ดเก็บอันนั้นผักนะจ้าแกะสลักเนาะ ช่วงนี้ก็สิบ่มีหยังให้เบิ่งหลายปานใดเพราะว่า กักโตเนาะจ้าเนาะช่วงโคโรนาพายางเล่น <laughs> ไปไส มือกล้องยานกล้องพี่น้อง <laughs> มานำกัน3คนจ้าพี่น้อง ไปกับป้าป่ากับน้องปั่นคือเก่าละจ้า ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ้าเพราะว่ามันบ่มีหยังให้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะเป็นช่วงกักโตนี่ก็ไปได้แค่ป่าแถวบ้านมาปั่นจักรยานจังซี่ล่ะจ้าพามาเบิ่งดอกไม้มาเบิ่งไร่ผลไม้จังซี่ล่ะจ้าแล้วก็ไปเก็บเห็ดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ พอดีไปพ้องูคือจังบอกเนาะจ้านะก็เลยบ่ได้เข้าย้านงูนะจ้าเนาะ โกโก้ <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง ไป โอ้ยเบิ่งงามคักนี่ งามงามจ้าพี่น้องดอกแอปเปิลเนาะ ไปจ้าพี่น้อง เดินทางต่อนะจ้าเนาะ สิพาวนอยู่ในไร่ผลไม้แถวนี้ละจ้า อีกจักหน่อยก็สิมี อีกจักหน่อยก็สิมีสตรอเบอรี่ให้เก็บนะจ๊ะเนาะเขาสิมีแบบว่าเป็น ให้อันนั้นให้เฮาเขาไปเก็บเองนะจ๊ะเนาะเก็บแล้วก็มาสั่งกิโลจ่ายเงินนะจ๊ะเนาะเป็นเขาสิปลูกเป็นไร่เลยจ้ะพี่น้อง ก็รอจักหน่อยนะจ๊ะเนาะช่วงนี้ก็เป็นรอยต่อระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะผลไม้ใบไม้กำลังผลินะจ๊ะ บ่มีหยังให้เบิ่งได้พี่น้องพามาเที่ยวสวนผลไม้เนาะจ๊ะเนาะช่วงนี้เนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะเพราะว่า บ่มีหยังให้ไปอีหลีจ้ะช่วงนี้กักโตเนาะโคโรนาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งป้าป่ากับน้องปัน บรรยากาศจ้ะพี่น้องไร่ผลไม้ ข้างบ้านบ่มีหยังจ้ะพี่น้องมีแต่ไร่ผลไม้ มีทุกชนิดจ้ะ ก็สิมีพวกผักนำเด้อจ้ะบ่ได้มีแต่ผลไม้เนาะมีผักมีพวกอันนั้น ทุกอย่างจ้ะที่เป็นผักเนาะใส่ในครัวเรือนน่ะจ้ะเขา อยู่ฟาร์มนี่เพิ่นก็สิมีอันนั้น ร้านค้าชนบทนะจ้ะเนาะร้านค้าน้อยๆสำหรับขายอันนั้นพืชผักผลไม้ของเขาเองเนาะจ้ะเนาะก็สิราคาก็สิบ่แพงปานใดแล้วก็สดๆนำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวช่วงพุ่นละช่วงที่เขาเก็บผลผลิตเดี๋ยวนี้สิพามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสองคนเพิ่นไปลี้จ้ะพี่น้องคิดว่านี่สิบ่เห็น <laughs> ตามมา ไปจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แล้วจ้าพี่น้องที่เพิ่นสิปลูกไว้เพื่อให้ ทุกคนเขามาเก็บได้เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เปิดผ้าคลุมออกแล้วตอนที่มันเป็นหน้าหนาวเพิ่นก็คลุมไว้เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เปิดแต่ว่าบ่ทันมีอุ้ยไปย่างเบิ่งก่อนปะ อะต้อง อันนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่นิดเว้าถึงนะจ้า ตอนหน้าหนาวเพิ่นสิคลุมไว้เนาะจ้าพี่น้องแต่ตอนนี้เพิ่นเปิดออกมาแล้ว เบิ่งเนี่ย มีดอกแล้วจ้านี่ ลูกใหญ่ใหญ่เลยจ้าสตรอเบอรี่ไร่นี่ เวลานั้นเพิ่นสิเปิดสวน ให้เฮาสามารถเข้ามาเก็บได้จ้าพี่น้องเก็บแล้วค่ะ
สวนเฮาก็มี
สวนเฮาก็มีแต่ว่าของเฮาบ่ทันมีดอกเลย แล้วก็สั่งกิโลนะจ้าเนาะ ไร่บักใหญ่นะจ้ายามนั้นเพิ่นก็สิเปิดแต่ว่าปีนี้บ่แน่ใจว่าสิเปิดบ่เพราะว่า โควิดเนาะจ้าเนาะสถานการณ์โควิด บ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นสิเปิดสวนบ่นะจ้าถ้าเพิ่นเปิดสวน เดี๋ยวนิดก็สิพามาเก็บนะจ้าเนาะมากับน้องปั่นนะจ้า มาบ่
อืม
บ่มา
มาคนเดียว
มาคนเดียวผู้ใดมาคนเดียว
มาหมู่
มามองเบิ่งจ้าพี่น้องผักอันนี้เป็นโหระพานะจ้านิดแบ่งเป็นต้นเป็นต้นไว้นะจ้าเนาะเวลาเขาขึ้นมาก็สิได้พร้อมปลูกนะจ้าเนาะ อันนี้แตงกวานะจ้าแตงข้างบ้านเฮานะจ้า นี่นะจ้าผักอันนี้เป็นมะเขือ โหระพาจ้า แบ่งไว้เนาะ ถั่วฝักยาวงามๆจ้าพี่น้องนี่ ต้นใหญ่ละจ้า ผักอีตูบ่ทันได้แบ่งเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวรอให้ใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นดอกบานชื่นจ้า นี่นิดแบ่งไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ เป็นแถวเป็นแนวงามๆจ้าพี่น้อง รอแต่ให้อากาศอุ่นขึ้นกว่านี้เนาะจ้าเนาะ ก็พร้อมปลูกแล้วจ้า ตามตำราเนาะจ้าเนาะอยู่นี่เพิ่นบอกไว้ว่าตามตำราปลูกผักเนาะจ้าเนาะอยู่นี่เพิ่นบอกไว้ว่า ช่วงเดือนที่เหมาะสมในการปลูกผักสวนครัวก็คือ ช่วงอันนั้นหลังจากกลางเดือนพฤษภาไปเนาะจ้าเนาะถึงสิเริ่มปลูกได้แต่ว่า จากที่นิดลองปลูกมาหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะจ้าเนาะ ประมาณปลายเดือนนั้นเมษาก็เริ่มลงปลูกได้แล้วจ้าบางอย่างเนาะเพราะว่า อยู่นี่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นสิเชื่อเสมอว่าช่วงอันต้นเดือนพฤษภาสิมี หิมะหลงฤดูมาเนาะจ้าเนาะบางครั้งผักเขาปลูกเร็วเกินไปมันก็สิ น็อกน้ำแข็งตายเนาะจ้าเนาะเขาก็เลยมีตำราบอกว่าหลังจาก กลางเดือนพฤษภาไปถึงให้เฮาเริ่มปลูกผักสวนครัวได้เนาะจ้าเนาะ ผักนี่ก็เริ่มงามมาจ้าพี่น้อง มื้อนี้นี่ก็สิปิดคลิปนี้กับอันนั้นผักสวนครัวที่นิดปลูกเนาะจ้าเนาะเริ่มงามมาจ้ะรอแค่วันลงเนาะ งามหลายจ้ะ จังไหนกลับมาเจอกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้าเนาะส่วนคลิปนี้ไปละจ้าสวัสดีจ้า